สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็ผมสั่ง แบตเตอรี่ R3 นะครับ มาเปลี่ยน R3 ผมนี่จอดมาจะ2 เดือนแล้วครับ ยังไม่ได้ขับเลยแบตหมด ก็เลยเห็นมีโปร 10 เดือน 10 ใน Lazada นะครับ ก็เลยสั่งแบตเตอรี่มา อันนี้ราคา ส่งฟรีนะครับ แล้วก็มีโบนัสลดพิเศษให้ เหลือ 870 กว่าบาทนี่แหละครับ มาดูราคาก่อน เท่าไหร่วะ ไม่เห็นมีราคาบอกไหม ไม่มี <laughs> เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปใส่ด้วย พาไปดูวิธีเปลี่ยนแบตใส่แบตด้วยนะครับ ว่า R3 เขาใส่กันยังไง แบตอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ จะได้ ทำกันเองได้ที่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปงอช่างครับ แค่เครื่องมือใต้เบาะรถนี่ก็ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หรือใครมี เครื่องมืออยู่แล้วก็ยิ่งง่ายครับ นี่นะครับ สั่งมาแล้วครับ เป็น i-batt นะครับ เป็นขนาดพอดีกับของ R3 เลยนะครับ แบตตัวเนี้ย เดี๋ยวถ้าใครสนใจแบตรุ่นนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เผื่อใครอยากจะสั่ง ใครที่เข้ามาดูแล้วอยากจะสั่งนะครับ นี่ครับ แพ็คมาแน่นหนาเลยครับ โอเคเลยนะครับแบต เดี๋ยวจะพาไปใส่ที่รถนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการใส่นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ กดติดตามให้กันด้วย เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าใส่แบตไปแล้วไฟจะโอเคไหมสตาร์ทติดไหมนะครับ รถไม่สตาร์ทมา2 เดือนแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่รถเลยครับ
นี่แหละครับ สภาพรถจอดมาจะ2 เดือนแล้ว ไม่ได้ขับสักที ก็คลุมผ้าไว้นะครับ ก็จอดในร่มนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยนแบตกันนะครับ ว่าทำกันยังไง เริ่มต้นก็ ถอดเบาะหลังออกมาก่อนเลยครับ เปิดเบาะหลังออกมาก่อนเลย เพราะเราต้องใช้ประแจที่อยู่ใต้เบาะด้วยนะครับ ก็จะใช้เป็น สี่แฉก1ตัว แล้วก็เป็นประแจเบอร์8ครับ1 ตัวครับผม
ทำอะไร
เปลี่ยนแบตครับ
เหรอ
จอดมา2 เดือนแล้วไม่ได้สตาร์ทมาเลย
นี่คันนี้ไอ้คันนี้ก็ซื้อแบตมาใส่วันนี้ ไม่ได้ซื้อมาละ
นี่เห็น
ลูกเท่าไหร่นะแบตแห้งเหรอ
ครับ เห็นมีโปร10 เดือน 10 ของ Lazada ก็เลยสั่งมา
เออ
ปกติ 1,300นู่นน่ะ อันนี้ลดมาเหลือ800
ใช่ใช่
กว่าบาทเองครับ
เออเรามาลืมคิดไปว่าเออมีโปรอยู่นี่หว่า
ก็เลยสั่งมา
นี่ซื้อมา450ยูซ่า แล้วเคยซื้อลูกเป็นพันมี2,000 กว่าก็มีนะ
ได้ครับ
ยี่ห้ออะไร
อันนี้ i-batt
เราก็ใช้4แฉกนะครับ ไขไฟลิ่งตัวนี้ออกมานะครับ ก็เป็น4แฉกเกลียวปล่อย2ตัวนะครับ จากนั้นก็ใช้ประแจเบอร์8ขันน็อตเบาะตัวนี้ออกมานะครับ แต่อันนี้ผมขันไว้แล้ว
น็อตเบอร์ 8 ขันออก
ตอนขันก็ลืมถ่ายนะครับ
น็อตเบอร์8อาจจะมืดหน่อยมอง
ครับ
ทำตอนมืด
ก็แบตของเราจะอยู่ใต้เบาะนี้นะครับ แบตของ R3 อยู่ใต้เบาะนะครับ อยู่ใต้เบาะคนขับนะครับ
แล้วก็เอาเบาะออกครับ นี่ไงตำแหน่งของแบตเตอรี่ นี่ครับตำแหน่งแบตเตอรี่ อันนี้เป็น ฝั่งสีแดงนี่ก็เป็นขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นขั้วลบนะครับ ถอดก็ไปถอด ขั้วลบก่อนเลยนะครับ ใช้ ประแจเบอร์8ก็ได้เบอร์6เบอร์7เลยมั้ง แล้วก็ประแจสีแฉกก็ได้นะครับ ค่อยๆขันออก เอาขั้วลบออกก่อน จริงมันมีสายรัดนี่นะ ผมเอาออกก่อนแล้ว โอเค ถอดขั้วบวกขั้วลบออกก่อน ต่อไปตามด้วยขั้ว แต่มืดหน่อย มองไม่ค่อยถนัดนะ ถอดด้วยขั้วบวกครับผม โอเค ถอดแล้วเดี๋ยวผมยกแบตออกก่อนนะครับ นี่ ไงแบตลูกเก่า อันนี้แบตลูกใหม่ ยี่ห้อเดียวกันเลย ดูความบวมนะ นี่ แบตลูกเก่าบวมหมดแล้วครับ แบตลูกเก่าบวมเลย อันนี้ของใหม่ เดี๋ยวเราไปใส่ของใหม่กันครับ แกะ นี่ครับน็อตเขาก็มีให้มาพร้อมนะครับ ครบทุกอย่าง นี่เวลาวันที่เปลี่ยนแบตนี่จำง่ายเลยครับ สั่งมา10 เดือน 10นะครับ นี่แล้ว ง่ายเลย โปร10 เดือน 10 Lazada นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปให้นะครับ ไป ใส่ไว้ก่อน กันมันหล่นลงไปในรถนะครับ เอาน็อตขันไว้ก่อน กันมัน ร่วงลงไปในรถ โอเค ไปยกแบตใส่กัน
เมื่อเราใส่แบตเข้าไปแล้วนะครับ ก็ใส่สายรัดแบตกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะรัดแบตไม่ให้มันขยับเขยื้อนไม่ให้มันกระเด็นไปโดนตัวถังรถเวลาเราใช้งานนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่ขั้วแบตก่อนเลย อันดับแรกก็ต้องใส่ที่ขั้วบวกก่อนนะครับ ใส่ขั้วบวกเสร็จแล้วก็ตามด้วยขั้วลบครับผม โอเค เดี๋ยวไปลองกันดูว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ จะลองกัน นี่ครับ ใส่แบตเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไฟหน้าปัดจะขึ้นไหม โอ้ แจ๋วครับผม ป่ะ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทกัน
ก็เป็นการใส่แบตอันใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็ประกอบทุกอย่างเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น อันว่าเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ แสดงว่าแบตใช้ได้นะครับ ไฟแรงดีนะครับ ขนาดรถไม่ได้สตาร์ทมาตั้ง 2 เดือนนะครับ กดสตาร์ทแชะเดียวก็ติดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปสั่งกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ออก on tour ไปไหนเลย ก็ทำแต่งานนะครับ ก็ต้องมาเซอร์วิสรถกันหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ว่าผมจะพาไปทำอะไรต่อ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
So I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label.